ต้นตอนไปลองรถเนี่ยมีหนึ่งแหละออกตัวถ้าออกตัวแรงๆปุ๊บขับด้วยความเร็วเนี่ยตูดมันจะส่ายสะบัดเนื่องจากบูชด้านหลังขาดค่อนข้างเยอะ ครับผมแล้วก็มีเสียงดังด้านหลังกึกกึกกึกแล้วก็ยึดอาร์ตนิดนึงครับผม
ฮัลโหลวันนี้ฝนตกพรุ่งนี้ก็ไม่ตกอืมเอาเอาวันนงขอสัมภาษณ์งานเรื่องงานไอ้ช่วงล่างหน่อยดิ
ฮะ พี่ถามอะไรเนี่ย
พี่ถางไอ้ลูกเรื่องไอ้ลุงชุมัก
คันไหนคันไหน
คันนี้แหละ
คันไหนรุ่นรุ่นอะไรรู้รุ่นเปล่า
ไอ้แซกยี่สิบอะมา
สักยี่สิบไหน
นี่ไงคันนี้ไงเอาดีๆดิ
เอาดีๆรถ เอาพี่เอาดีๆรถรุ่นอะไร
เอา
บอกเขาเขาจะได้เชื่อใจว่ารถรุ่นอะไร
เอาพูดไปเลย
อืมแซดห้าสามห้าศูนย์
เบื้องต้นเนี่ยตอนไปลองรถครับมันมีอาการยังไงบ้าง
เบื้องต้นตอนไปลองรถเนี่ยมีหนึ่งแหละออกตัวถ้าออกตัวแรงๆปุ๊บขับด้วยความเร็วเนี่ยตูดมันจะส่ายสะบัดเนื่องจากบูชด้านหลังขาดค่อนข้างเยอะ ครับผมแล้วก็มีเสียงดังด้านหลังกึกกึกกึกแล้วก็ยึดอาร์ตนิดนึงครับผมเบื้องหลังอาการที่ลูกค้ามาต้องการที่ต้องการหาคืออาการนี้ครับผมออกตัวแรงๆแล้วเหมือนตูดสะบัด อะไรถามถามค่อยถามมา
ไอ้คันนี้มีจุดไหนเสียบ้างครับช่าง
อ่าเบื้องต้นเท่าที่ดูก็เท่าที่ไปลองนะครับผมก็หลักๆที่ลูกค้ามา request ต้องการมาคือขับแรงๆแล้วมันตูดไอ้ท้ายมันสะบัดนะครับผมท้ายรถสะบัดแล้วก็พอไปลองแล้วก็รถขึ้นมาดูหนึ่งที่เจอด้านหลังหลักๆก็จะเป็นพวกบูช arm หลัง ตัวเล็กนะครับผมหกตัวแล้วก็ arm หลังตัวกลาง สี่ตัวครับผมแล้วก็ลูกหมากปีกนกหลังไอ้ตัวมิเนียมครับผมไม่ดีต้องซ่อมใหม่ครับผมหลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับด้านด้านหลัง คืออาการตูดสะบัดครับผม
แล้วบริเวณด้านหน้าครับ
ด้านหน้าที่จริงที่ลูกค้าเข้ามาไม่มีอาการอะไรแต่ว่าเราตรวจเช็คเพิ่มให้ก็เจอเป็นบูชปีกนกตัวใหญ่ที่มันขาดแล้วก็ ลูกหมากแหลกกันชักเริ่มหลวมเริ่มคอนนิดนึงครับผมก็เลยเสนอด้านหน้าไปด้วยลูกค้าก็โอเคอนุมัติทำครับผม ประมาณนี้
ขออนุญาตพูดเสริมเพิ่มเติมต่อจากช่างมูลเมื่อกี้นะครับจากที่ช่างได้ทำการถอดลูกหมากรถยนต์เสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการเอาลูกหมากรถยนต์ไปซ่อมหรือรีบิวครับผม อาการรถยนต์ก็จะเป็นแบบที่ช่างพูดแบบตอนแรกเลยแต่สำหรับอาการเนี่ยคนที่เจอหรือกำลังพบปัญหานี้อยู่ไม่ต้องตกใจนะครับอาการนี้คืออาการทั่วไปของช่วงล่างรถยนต์ครับผมแต่สำหรับคุณลูกค้าหรือคนที่ดูอยู่เนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยฉันใจใจไม่ดีเลยเนี่ยใจเสียเลยแบบช่วงล่างเราเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยถ้าจะให้ผมแนะนำนะคือผมอยากให้คุณลูกค้าหรือคนที่ดูอยู่เนี่ยอาจจะนำรถยนต์ไปเช็คที่ศูนย์บริการหรือว่าอู่ซ่อมรถแถวบ้านดูก่อนว่าเฮ้ยรถของเราเนี่ยมันมีอาการอย่างเนี้ยมันเป็นยังไงเพื่อที่จะให้ช่างไปดูหน้างานแล้วก็ประเมินหน้างานมันจะได้ตรงจุดและก็โอกาสที่จะสามารถฟันธงเลยว่าตัวไหนเสียก็จะทำให้เร็วขึ้นแถมประหยัดเวลาคุณลูกค้าได้อีกด้วยทาง CJ Auto โชจุ่งลูกหมากเนี่ยมีบริการตรวจเช็คช่วงล่างและมีบริการซ่อมรถนะครับผม